สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel กับมังงะเรื่อง Blue Lock Arc Neo Egoist League ตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง หลายคนทักทวงถามกันเหลือเกินนะฮะ พี่อย่าลืม Blue Lock ดิพี่ พี่ Blue Lock Blue Lock ครับพี่ คือจริงๆอาทิตย์ที่แล้วมังงะงดนะครับผม แต่ทีนี้นั้นมังงะมาปกติ โอเคงั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่า ภาพได้ตัดมาหาตัวของเฮียวริโยเฮียวริโยตอนนี้ที่กำลังดูความดุเดือดในสนามเนี่ยตัวเขานะฮะก็ได้คิดในใจ ตอนนี้ใจเรานะไม่อาจหยุดความดุเดือดในครั้งนี้ได้แล้ว และจากนั้นตัวเขาก็ได้พูดออกมา เวนเอ้ยฉันต้องการ ฉันอยากจะไปอยู่ที่จุดจุดนั้น ฉันอยากจะไปร่วมในการแข่งครั้งนี้ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สนามการแข่งอีกครั้ง ตัวของโยอิจิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ไกเซอร์กับเรานะมีเป้าหมายเดียวกัน สิ่งนั้นเลยคือการทำประตู ดังนั้นแล้วจากคำพูดที่เราได้มีการให้กันไว้ ใครที่สามารถทำแต้มได้มากกว่านะจะเป็นผู้ชนะ งั้นแบบนี้ก็หมายความว่าลูกประตูลูกต่อไปนะจะเป็นตัวตัดสินครั้งนี้ จากนั้นภาพได้ตัดมาหาไกเซอร์ ไกเซอร์ตอนนี้นะฮะกำลังมองมาหาโยอิจิ และตัวเขานะฮะก็เหมือนจะโกรธเคืองเล็กน้อย ครั้งหน้า ฉันจะขยี้แกแบบสมบูรณ์แบบเลย โยอิจิ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาฝั่งของอูเบอร์ที่พวกเขาตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งท่าในการเขี่ยบอล เสียงของบาโลเนี่ยก็ได้พูดถามมาสเตอร์สนาฟี่ออกมา เพราะตอนนี้คุณลงสนามแล้ว ทางนั้นแล้วเราจะใช้ไอ้นั่นเลยไหม สิ้นเสียงนั้นมาสเตอร์สนาฟี่เนี่ยก็ได้ตอบกลับ อ่า ถึงเวลาสำหรับงานต่อไปของ Uber แล้ว Time to change the design Berserk in formation สิ้นคำพูดนั้นของมาสเตอร์สนาฟี่ formation ของทีม Uber เนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็น formation สี่ ห้า หนึ่ง และจากนั้นตัวของสนาฟี่เนี่ยก็เริ่มเขี่ยบอล จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอิซังิ อิซังิตอนนี้เนี่ยสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยน formation และตัวเขาก็ได้คิดในใจ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ทีม Uber นะเล่น formation ที่มันต่างจากเดิม formation นี้มันบ้าอะไรกัน ทางนิโกะและลอเรนโซนะจะขยับขึ้นหน้างั้นเหรอ นี่นะมันแตกต่างจากการเล่นรอบก่อน ทั้ง formation ทั้งรูปแบบการเล่น formation ใหม่ที่ได้มีการปรับเปลี่ยน จะมีการไหลของบอลที่มันมากขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของทีมอูเบอร์ ในตอนนี้ตัวของนิโกะนะทั้งใช้สายตาในการมอง และยังเป็นผู้ทำเกม ส่วนเจ้านั่นซอมบี้ลอเรนโซใช้ความสามารถของตัวเองในการเลี้ยงลูกเข้าผ่านแดนกลาง และเหมือนลูกบอลในตอนนี้นะจะโดนส่งเร็วมากขึ้น สิ่งนี้เลยคือการปรับเปลี่ยนจังหวะบอลให้มันเร็วมากขึ้น ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วตัวเราในตอนนี้นะก็ต้องอ่านและวิเคราะห์ ถึงความเร็วในการส่งบอลนั้น และจับจังหวะในการส่งบอลของทีมอูเบอร์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเร่งจังหวะในการเล่นบอล แต่ว่าจุดอ่อนนะต้องมีอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ ต้องใช้สายตาขวาน metadata ทั้งสนามของ formation ครั้งนี้ และจากนั้นเราก็ขโมยลูกบอลมา สิ้นคำพูดนั้นตัวของพระเอกนะฮะก็ได้พุ่งไปในที่บอลเนี่ยกำลังจะตก แต่แล้ววินาทีนั้นเนี่ยอยู่ๆมาสเตอร์สนาฟี่เนี่ยก็ได้โผล่มาอ่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เป็นอย่างที่ข่าวลือได้มีการพูดกันจริง ๆ นายนี่มันเป็นผู้อ่านเกมที่สุดยอดจริงๆ อิซึงิโยอิจิซึ่งคำพูดทักทายของมาสเตอร์สนาฟี่สังเกตได้นะฮะจากดวงตาของมาสเตอร์สนาฟี่เนี่ยทำให้เราได้ทราบว่ามาร์คสนาฟี่หรือว่ามาสเตอร์ของฝั่งอูเบอร์เนี่ยก็มี metavision เช่นกันทำให้ในตอนนี้อิซึงิเนี่ยตกใจมาก บ้านะ metavision เรา metadata เราได้ถูกคนคนนี้ทำลายงั้นเหรอทางตำแหน่งในการยืนของคนคนนี้นะตัวเขารู้งั้นเหรอว่าเรานะจะโผล่มาที่จุดนี้และขณะที่ในตอนนี้พระเอกเนี่ยกำลังตกใจอยู่วินาทีนั้นโนอานะฮะก็ได้พุ่งมาตรงหน้าของมาสเตอร์สนัฟฟี่ที่นายทำอยู่นะทำได้ดีแล้วงั้นคราวนี้ ได้เวลาปล้นเขาแล้วโยอิจิซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นตัวของพระเอกเนี่ยเริ่มมีสติครั้งโนอาจับการเคลื่อนไหวของเรางั้นเหรอและจากนั้นเสียงของมาสเตอร์สนัฟฟี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาเข้ามาเลยโนเอลโนอา นายนี่มันเล่นบอลได้น่ารักชะมัดและเหมือนตอนนี้ตัวของโนอากับโยอิจิเนี่ยกำลังพยายามในการแย่งบอลจากมาสเตอร์สนัฟฟี่แต่ว่าการแย่งบอลจากเขาเนี่ยไม่ง่ายขนาดนั้นทำให้ตอนนี้ตัวของโนอาเนี่ยถึงกับสบถออกมาชิส่วนอิซึงิตอนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถแย่งได้เช่นกันตัวเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจ เวนเอ้ยถึงแม้ว่าจะเป็นเรากับโนอาก็ยังคนคนนี้เนี่ยพยายามในการใช้แขนป้องกันเราอีกทุกทางนำซ้ำเลยคือความเร็วและตำแหน่งในการปรับเปลี่ยนเพื่อร่างกายของตัวเองป้องกันในการแย่งบอลแม้ว่าจะโดนลุมสองต่อหนึ่งก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังสามารถเก็บบอลไว้ได้สิ่งนี้เลยคือ เทคนิคของระดับโลกซึ่งมาสิ้นการวิเคราะห์นั้นเหมือนว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยจะไม่สามารถแย่งบอลได้จากนั้นสนาฟี่เนี่ยก็ได้ส่งบอลต่อไปหาลอเรนโซลอเรนโซตอนนี้นะฮะก็ได้พูดออกมาโจมตีต่อไป Berserk Mode โอเค และลูกบอลเนี่ยก็ได้ส่งต่อไปหานิโกะนิโกะตอนนี้นะฮะก็ได้ตอบรับลอเรนโซแน่นอนเพราะเราจะยังคงบุกต่อไปแต่แล้ววินาทีนั้นนะฮะตรงหน้าของนิโกะเนี่ยก็ได้มีเนสโผล่มาเดี๋ยวฉันจะหยุดนายเองไอ้บัดซบส่วนนิโกะที่ได้มองมาหาเนสตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาไอ้บัดซบที่แกได้พูดถึงนั่นคือใครเหมือนว่าแกตอนนี้นะจะอ่านเกมไม่ขาดเชียวนะไอ้โง่สิ้นคำพูดนั้นของนิโกะนิโกะก็ได้ส่งบอลต่อไปหามาสเตอร์สนาฟี่สนาฟี่ตอนนี้ที่รับบอลเนี่ยก็ได้พูดออกมานั่นแหละอูเบอร์ถึงเวลาในการทำงานแล้วอย่าเพิ่งหยุดทำงานล่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้เพราะเหมือนตอนนี้ฝั่งของอีกฝ่ายเนี่ยจะเริ่มคิดหนักแล้วถ้างั้นก็เริ่มบุกต่อได้เลยและสนาฟี่เนี่ยก็ได้ส่งบอลต่อไปหาตัวของบาโลซึ่งเหมือนบาโลเนี่ยจะวิ่งมาถึงเขตแดนหน้าประตูแล้วและเสียงของสนาฟี่เนี่ยก็ได้พูดต่อ ได้เวลาในการออกแบบประตูของนายแล้วจากนั้นภาพเราตัดมาหาผู้รักษาประตูอย่างอากามารุกากามารุตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตกไม่จริงนะทุกคนตอนนี้นะพยายามในการโฟกัสสนาฟี่มากเกินไปและพยายามในการหยุดสนาฟี่ทำให้ตอนนี้ตัวของบาโลนะว่างพองั้นแล้วตัวเราในตอนนี้นะจะหยุดหมอนี่ได้งั้นเหรอบาโลในตอนนี้เนี่ยมีตัวเลือกในการยิงที่เยอะเกินไปสิ้นคำพูดนั้นของอากามารุตัวของบาโลเนี่ยก็ได้ยิงประตูออกไปแต่ว่าลูกยิงเนี่ยก็ได้ติดขาของโยอิจิกับติดขาของไกเซอร์เสียงของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาไปแดกขี้ไซหัวทองส่วนอิซางิโยอิจิเนี่ยก็ได้พูดออกมาเช่นกันนี่นายเร็วสุดแล้วใช่ไหมไอเวลาชาและเหมือนการปรากฏตัวมาของไกเซอร์กับอิซางิเนี่ยจะทำให้บาโลไม่สามารถทำประตูได้เรียกได้ว่าในตอนนี้ทุกคนเนี่ยถึงกับอึ้งจากนั้นเสียงของอิงาราชิเนี่ยก็ได้พูดออกมาสุดยอด double block แต่ว่าถึงแม้ขณะที่หลายคนเนี่ยจะมองว่าสุดยอดแต่อิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจจุดที่เรามองเห็นในตอนนี้เลยคือจุดอันตรายพวกเราสามารถหยุดยั้งได้แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น ตัวของเราทั้งคู่นะกลับมองเห็นจุดอันตรายคือจุดเดียวกันจากนั้นตัวของไกเซอร์เนี่ยก็สบถออกมาชิส่วนอิซางิเนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์ต่อขณะที่บอลเนี่ยได้ลอยจากการสกัดของอิซางิกับไกเซอร์แต่แบบนี้เนี่ยแย่แล้วลูกบอลที่ตัวของเรากับไกเซอร์ได้สกัดไว้นะกำลังลอยออกไป และเหมือนตัวของโนอาคงไม่สามารถรับได้ เหมือนพวกเรานะตอนนี้กำลังยืนบนเส้นด้าย ดังนั้นแล้วผู้เล่นที่สามารถ control เกมได้มากที่สุดนะคือผู้เล่นที่รับบอลได้จากจุดที่บอลได้ตกลงไปจากการสกัดกั้นของเรา และผู้เล่นนั้นคือ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาบอลที่ในตอนนี้ลูกบอลได้ตกมาหาขาของมาสเตอร์สนัฟฟี่ จากนั้นเสียงของสนัฟฟี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาอ่าการบุกครั้งนี้ของฉันนะเป็น pattern ในการโจมตีได้ดี ถ้างั้นแล้วต่อจากนี้ เรามาเริ่มออกแบบการยิงลูกต่อไปกันเลยดีกว่า สิ้นคำพูดนั้นของมาสเตอร์สนัฟฟี่ อิซึงิตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตก ตัวเราตอนนี้ต้องทำยังไง ที่จะสามารถจัดการกับผู้เล่นที่มีสมอง world class ขนาดนี้ และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock ตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้นั้นบอกเลยว่าเดือดจัดๆนะฮะ ส่วนมังงะในอาทิตย์หน้านั้นไม่ได้งดนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผมคาดการณ์ว่าน่าจะมาวันอังคารปกติ ส่วนมังงะในตอนนี้บอกเลยว่าสนัฟฟี่คือเอาเรื่องจัดๆอะรู้สึกได้ถึงความตึงมากที่สุดนะฮะ จากที่ในตอนแรกเราได้เจอกับสอง master ก่อนหน้าแล้วของแต่ละทีม แต่ใจผมก็ยังรู้สึกว่าไอ้คนนี้เนี่ยตึงสุดไอ้สนัฟฟี่เนี่ยเหมือนสายตาและการอ่านเกมเขาเนี่ยมันจะมีทั้ง meta vision กับการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ประเด็นเลยคือโนอากับอิซางิเนี่ยสองต่อหนึ่งพยายามแย่งลูกยังไม่สามารถแย่งได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการบอกเราแล้วว่าตัวของสนัฟฟี่เนี่ยไม่ได้หมูแน่นอน ถ้ายังไงไว้เจอกันใหม่กับมังงะอาทิตย์หน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ